อย่างไรบ้าง แล้วก็ถ้าพูดถึงสิ่งที่เราอยากให้ทุกท่านได้รู้จักอะค่ะ
ก็คือ ของพี่ไม่ได้มีสูญหายไปแต่เกือบจะสูญหายทุกคนคงจำได้ปลายปีหกหนึ่งอะค่ะจะมีข่าวประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จะมีข่าวทุกช่องเลยค่ะว่าพบศพคนลอยแม่น้ำโขงมา ก็ปรากฏว่าเอ๊ะแต่พ่อของพวกเด็กๆเนี่ยคุณภูชนะเนี่ยปกติแกจะต้องแบบอยู่ตรงไหนก็ตามแต่วันที่ยี่สิบสามซึ่งเป็นวันเกิดแกสัญญากับลูกๆกับครอบครัวไว้แล้วว่าเออจะต้องโทรมาคุยไลน์มาอะไรแบบนี้ทีนี้เราก็รอเอ๊ะทำไมไม่มีไลน์มาจนปรากฏว่าลูกอะค่ะลูกชายคนโตก็ไปเจอข่าวนี้เข้าแต่คือทางข่าวก็จะบอกว่าเออเป็นพวกศพคนเล่นการพนันอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็นแบบ คนที่แบบ มีคดีทั่วๆไปอย่างอื่นแต่ทีนี้ลูกว่าหายไปลูกก็เลยติดต่อกับกลุ่มเพื่อนที่อยู่ เป็นกลุ่มวงไฟเย็นที่ว่าพอจะติดตามเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศตอนนั้นนะคะอยู่ที่ประเทศลาว พอปรากฏว่าไปตรวจทาง ไปตามกระบวนการเลยค่ะลูกก็แจ้งไปที่สภอ.ธาตุพนมอะไรเงี้ยว่าน่าจะเป็นพ่อผมนะเพราะตอนนี้พ่อผมหายไปเขาก็เรียกลูกขึ้นไปค่ะช่วงปลายปีพอดีก่อนปีใหม่ก็ปรากฏว่าพอไป ก็ไปตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรสรุปเรียบร้อยก็เรื่องยัง ยังยังเงียบๆอยู่แต่มีแบบเหมือนตำรวจที่ส่วนใหญ่ที่นครพนมอะไรเงี้ยเขาจะเป็นพวกเสื้อแดงซึ่งภูชนะเนี่ยเป็นคนเสื้อแดงแบบเข้มแข็งปรากฏว่าเขาก็ส่งข่าวมาทางกับลูกว่าน่าจะเป็นพ่อน้องจริงๆเรื่องแต่ว่าเรื่องยังเงียบอยู่นะเราต้องเงียบๆไว้ก่อนปรากฏว่าก็อ่ะพออยู่ไปอยู่ไปเขาก็ จนแบบกว่าจะพิสูจน์ศพว่าตกลงเป็นคุณภูชนะนะตอนเดือนเมษายนของปี ปีนั้นนะคะต่อไปปีหกสองถึงจะเป็นยืนยันชัดเจนว่าโอเคใช่คุณภูชนะ แล้วก็ให้ศพมาเอาไปจัดการเผา พอเผาเสร็จก็ยังมีทหารไปที่วัดนะคะวัดวัดศรีวลีน้อยที่ที่เจ้าอาวาสท่านบอกว่าโอเคโยมเดี๋ยวโยมมาเผาที่วัดอาตมานี่แหละเดี๋ยวจัดการให้ปรากฏว่าพอ พวกทหารก็ไปกลางคืนเลยค่ะไปไปเหมือนข่มขู่กับเจ้าอาวาสนะคะว่าแบบ เอ้าทำไมมาเผาศพเขาเนี่ยเจ้าอาวาสบอกเอาเขาตายแล้วต้องทำอะไรอีกอะถ้าไม่ไม่เผาเนี่ยทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องกันมาว่าอ่ะเขาคือทุกอย่างอะค่ะทีนี้ปรากฏว่ามันมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาก็ เอาไปฝังเอาไปเอาไปเผาแล้วก็เอากระดูกไปไว้ที่บ้านจนมาวันนี้เนี่ยค่ะลูกเขาแบบมาอยากให้แม่มารายการนี้เพราะว่า งานงานนี้คือแบบเรียกมากินข้าวอยากให้ทำกับข้าวที่พ่อชอบที่ว่าที่นี่ก็เลยวันนี้ได้ทำแกงหน่อไม้เพราะภูชนะเป็นคนมุกดาหารค่ะเป็นคนอีสานน่ะก็จะกินประเภทนี้เวลาแต่แกงหน่อไม้ที่เวลาเขาทำอย่างเงี้ยก็คือจะเวลาที่ เจอกันพี่น้องหรือว่าหน้าหน้าหน้าเนี้ยหน้าฝนเนี่ยค่ะหน่อไม้พวกกอไผ่จะเยอะไม่ใครมาก็มามากินแกงหน่อไม้กันเป็นเรื่อง ที่แบบรวมกันมันเป็นความสุขแต่วันนี้ที่แม่มาก็คือลูกบอกว่าแม่ไปทำเหอะทำอย่างที่พ่อชอบมันให้มันเข้ากับงานอ้าวก็โอเคค่ะทำมานะคะข้างในลองได้นะคะรสชาติอร่อยค่ะแต่เพราะพ่อแกเวลาแกอยู่ที่เป็นอยู่ในครอบครัวเนี่ยแกจะชอบมากแกงหน่อไม้คือทำแล้วก็จะกินกันได้ทั้งครอบครัว แต่เรื่องความสูญหายอันนี้ไม่สูญเจอแต่คือแบบกว่าจะผ่าฝ่าฟันมาว่าโอเคเนี่ยเป็นศพพ่อคุณนะลูกก็ต้อง หนักหนาค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการไปตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งที่ธาตุพนมอ่ะเขายืนยันมาแล้วทางในกับลูกเนี่ยแต่ ที่นิติเวชกรมตำรวจเนี่ยเรียกไปให้ให้กึกก้องตอนนั้นเขาชื่อกึกก้องนะลูกชายคนโตให้พาพาแม่ไปตรวจพอแม่กำลังตรวจเนี่ยค่ะเขาก็ อ๋อกึกก้องต้องตรวจใหม่แต่แม่รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้วก็ตรวจไปแล้วทำไมมาตรวจตอนนั้นมันก็มีข่าวว่าเขาอาจจะเปลี่ยนอะไรได้หรือว่าทำให้มันไม่ตรงแม่ก็ยกมือเลยค่ะไม่ค่ะคัดค้านเพราะว่าลูกตรวจไปแล้วจะไม่มีการตรวจซ้ำ คราวนี้เขาก็เลยอาผ่านมาก็ถึงจะออกมาจนเอาศพไปเผาได้ที่แต่เรื่องยังเงียบอยู่นะคะพอไปตำรวจที่ธาตุพนมไม่ได้ทุกปีเขาก็บอกว่าคำสั่งเขาให้หยุด
อืม
ซึ่งความจริงไปตายที่ลาวอ่ะตอนที่เขาหนีไปอยู่ลาวอะค่ะลูกชายนี่ก็ทำเรื่องเป็นผู้ลี้ภัยอะไรที่ถูกต้องหมด
ค่ะ
แต่พอตอนหายนี่คือหายเงียบไปจนถึงทุกวันนี้เรื่องไม่มีการ ที่ว่าจะ ขยับไปทางไหนหรืออะไรทุกอย่างมันสต็อปหมดเลยก็เลยอ่ะนะมันก็คงเบาบางวันนี้ก็คือสงสารคนที่แบบเห็นใจคนที่สูญหายก็ยังแย่มากกว่าเราเรายังเจอและเผาไปแล้วยังรู้ว่าตายไปแน่ๆแต่คนที่รอนะคะต้องแบบรออย่างไม่มีจุดสิ้นสุดว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่แต่ของเราอ่ะโอเคตายแล้วก็ทำตามไปวันนี้ก็เลยทำอาหารที่แกชอบนะคะเพื่อนๆพี่ๆลองได้ค่ะเป็นอาหารทางอีสานเนาะก็รสชาติพอลองดูว่าชิมแล้วโอเคไหมเพราะมันจะไม่อร่อยเหมือนเจ้าถิ่นแต่เราเป็นครอบครัวก็คืออยู่มาอยู่กับมันกันมาเป็นยี่สิบห้าเกือบสามสิบปีก็ก็ลองดูนะคะเป็น
อืม อืม ค่ะ
ให้แบบเพื่อนๆจะได้ รำลึกถึงนะคะเพราะนอกจากนั้นเราไม่รู้จะไปให้ใครละมาลำลึกเนาะเพราะว่าทางราชการอะไรก็ไม่ไม่มีพูดถึงอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่ว่าจะตอนแรกก็เอออาจจะดีขึ้นแต่ว่ามันหลายปีมาแล้วค่ะมันมีแต่เงียบลงไปเงียบลงไปก็ ก็แบบฝากฝากบอกเหมือนแบบทางหน่วยงานหรือทางรัฐบาลเนี่ยค่ะช่วยช่วยกันหน่อยเพราะว่าพอเขาไม่อยู่เนี่ยความที่แม่เป็นคนที่แต่ดีว่าลูกไม่เยอะมีแค่สองคนค่ะก็เลย ตอนนี้ลูกคนเล็กก็โอเคจบละไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินมากมายแล้วมาช่วงสี่ห้าปีหรือว่าแปดปีหลังมาเนี่ยตั้งแต่ประยุทธ์เป็น เป็นนายกเนี่ยค่ะมันเศรษฐกิจมันแย่แต่ก็คือฝ่าฟันกันมาได้ผ่านมาได้ค่ะทุกคนก็เหมือนแบบนะทุกข์ใจกันหมดอะค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องสู้ให้มันผ่านต่อไป
อืม
คงจะไม่มีอะไรที่ดีกว่าการต้องสู้ไป สู้ไป จนไม่รู้เอ๊ะจนถึงวันไหนเนี่ยเพราะเราไม่รู้ค่ะว่าจุดหมายปลายทางมันอยู่ตรงไหนมันมองเหมือนไม่เห็นจุดหมายอะแต่ก็สู้มาบอกว่าเออพอเขามีงานอ่ะลูกไปไปแม่แม่ลูกชวนแม่แม่ก็เอาไปไปไปเพราะว่าดีกว่าเราอยู่เฉยๆค่ะช่วยกันนะคะช่วยกัน
ค่ะแม่ อืมอย่างที่คุณ
ถ้า
อย่างที่คุณแม่บอกนะว่าการได้กินอาหาร ที่เขาชอบแล้วคิดถึงกัน
คิดถึงค่ะ
มันก็คือการระลึกถึงกัน
ใช่ก็เลยแบบทำมาแบบเต็มที่นะคะอยากให้เพื่อนๆหรือพี่ๆเนี่ยค่ะลองกันเลยค่ะแล้วก็ถ้าวันหนึ่งที่อยากจะไปเยี่ยมที่มุกดาหารก็ทุกปีที่บ้านจะมีการจัดงานตอนตอนเขาปลายปีอะค่ะเพราะแกเป็นคนเกิดวันที่ยี่สิบสามธันวาแต่แกเสียชีวิตอ่ะ ประมาณสิบสองธันวา ที่จะเป็นลงว่าเออเพราะว่าจะติดต่อกันตลอดแล้วแกก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่หลบไปแป๊บนึงนะแต่ว่านัดหมายกันแล้วว่าวันเกิดนะตอนวันที่ยี่สิบสามนะไลน์มาคุยกับลูกอะไรเงี้ยค่ะจนทุกวันนี้ไม่มีนะคะไม่ได้หายแต่ก็หายไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้กำลังใจครอบครัวคุณภูชนะนะวันนี้ลูกๆทั้งสองคนก็มาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่คุณแม่บอกว่าของครอบครัวยังรู้นะว่าเสียชีวิตยัง แต่อีกหลายครอบครัวที่ไม่รู้ชะตากรรมว่ายังไงนะคะยังไงก็มันก็เป็นความรู้สึกที่ที่ที่สูญเสียแล้วก็เสียใจ
ใช่
เช่นเดียวกันแล้วก็จริงๆครอบครัวเองก็ยัง อยากจะรู้ตัวของผู้กระทำผิด
ใช่ค่ะ
อยากให้เขาได้ ถูกลงโทษถูกดำเนินคดีใช่ไหมคะแม่
ถ้าถ้าเขาไม่ใหญ่จริงเขาคงสั่งให้ตำรวจหยุดทุกอย่างไม่ได้เพราะตำรวจจะบอกเขาโดนคำสั่งเบรกนะเรื่องนี้ไม่ได้อ๋อค่ะค่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงค่ะพี่
ค่ะนั่นคือความหวังที่ไม่สามารถคาดหวังได้นะคะขอบคุณค่ะแม่คะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปที่ป้าน้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าน้อยนางปราณีด่านวัฒนานุสรณ์นะคะเป็นภรรยาของนายสุรชัยแซ่ด่านหรือด่านวัฒนานุสรณ์ค่ะ กรณีของคุณสุรชัยแซ่ด่านเนี่ยเขาก็เป็นคน ที่ได้รับผลกระทบจาก การรัฐประหารนะคะ ก็คือ เวลาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ จะถูก เพ่งเล็งว่า เป็นผู้ต่อต้าน อำนาจรัฐหัวรุนแรงนะคะแต่ประวัติที่ผ่านมา ซึ่งได้เคยเผยแพร่ไปบ้างนะคะทางสื่อก็คือคุณสุชัยเป็นคนที่ เป็นคนที่ ประสานนะคะประสาน ฝ่ายประชาชนผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็จะเป็น เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างรัฐกับประชาชนผู้ ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเดือดร้อนนะคะ จะจะเน้นเรื่อง ให้ เขาเรียกว่า ให้ความเป็นธรรมชี้แจงเหตุผลว่าทำไมชาวบ้านถึงมาร้องทุกข์นะคะ บางครั้งชาวบ้านก็ไปร้องทุกข์กับ ผู้มีอำนาจรัฐใน ท้องถิ่นหรือว่าในจังหวัดก็ตามแต่ไม่ได้รับการ ช่วยเหลือเขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือคุณชูชัยทั้งที่เวลาสมัครรับเลือกตั้งนะคะก็ไม่ได้รับเลือกตั้ง นะคะแต่คุณชูชัยก็เต็มใจที่จะช่วย เหลือส่วนรวมช่วยเหลือสังคมมาตั้งแต่หนุ่มๆนะคะด้วยประสบการณ์ที่ตัวเองก็ได้รับผลกระทบ ทีนี้คุณสุชัยหลังสุด ก็ มี คดี ที่ไปปราศัยต่อต้านเผด็จการนะคะ ก็ติดคุกครั้งหลังสุดก็ปีห้าสี่ถึงห้าหก พอใกล้จะได้ออกก็ ก็มีหมายจับที่ปราศัยอยู่ที่แม่ริมเชียงใหม่ ก็คุณสุชัยคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าเวลาตัดสินคดี มาตราหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนี้ศาลก็มักจะใช้คำพูดว่า ศาลมีความเห็นว่าพูดอย่างนี้อย่างนั้นหมายถึง หมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะคะแกก็ จะต้องยอมรับค่ะเพราะว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เป็นคดีที่ไม่ให้ประกันตัวกลัวหลบหนีมีความ มีความผิดโทษสูง สามถึงสิบห้า ปีซึ่งร้ายแรง ทั้งๆที่มีความเห็นต่างทางการเมืองไม่ได้เป็นฆาตกรนะคะเป็นความผิดทางมโนธรรม คุณสุชัยก็เลย ช่วงนั้นก็ป่วยด้วยอายุมากด้วยนะคะก็เลย รัฐประหารครั้งที่ผ่านมาปีห้าเจ็ดเดือนพฤษภา แกก็เลยลี้ภัยค่ะ เพราะว่ามีคดีเก่าที่เขา จะให้เซ็นรับทราบ ช่วงที่ก่อนได้อภัยโทษปลายปีห้าหกนะคะแกก็ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ยัง วิพากษ์วิจารณ์ เผด็จการอยู่นะคะ ก็เลยมีการตามล่า ช่วงนั้นก็ได้ ลี้ภัยอยู่กับคุณกาสลองและคุณภูชนะนะคะที่สปป.ลาว แล้ว ได้ติดต่อกับครอบครัวตั้งแต่ปีปลายปีห้าแปดนะคะ ปีกว่า ตั้งแต่ยึดอำนาจปี ห้าเจ็ดนะคะครอบครัวถึงจะได้รับการติดต่อกลับ ว่าป่วย ว่าป่วยนะคะแล้วก็ติดต่อกัน จนกระทั่งติดต่อไม่ได้ก็ กลางคืนวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ติดต่อไม่ได้นะคะแล้วก็มา พบศพขึ้นที่ ฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมสามท่า ท่าละ หนึ่งศพนะคะคนละอำเภอ แล้วลักษณะศพนี้ไม่เหมือนกันเลย สองศพ ก็พิสูจน์ทราบเป็นคุณภูชนะและกาสลอง ส่วนศพแรกที่ พบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมนั้นคาดว่าจะเป็นศพคุณสุรชัยนะคะเพราะว่า ได้หายไปในเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง บ้านท่าจำปาได้เคยให้สัมภาษณ์ข่าวสดไทยรัฐแล้วก็หนังสือพิมพ์หลายฉบับนะคะ ว่า มีศพขึ้น ไป ไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกว่าติดธุระไม่ว่าง อพอเช้าวันรุ่งขึ้นศพหาย ก็ให้การ แบบ คลาดเคลื่อนจากที่ให้ครั้งแรกสองสามครั้งนะคะ พอเราไปร้องทุกข์กับ ยู เอ็น กรรมการสิทธิ์กรมคุ้มครองสิทธิ์ ดี เอส ไอ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะไปร้องทุกข์หลายที่ หลังแจ้งความแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ต้องตามเรื่องตามที่เราไปร้องทุกข์ ปรากฏว่า ในเดือนประมาณ กรกฎาประมาณนะคะกรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ทางสภ.ท่าจำปาก็ออก สำนวนปิดปิดคดี พยานที่เคยบอกว่ามีศพขึ้นก็เปลี่ยนเป็น ไม่คิดว่าเป็นศพคิดว่าเป็นกระสอบขยะเพราะว่าศพแต่ละศพสามศพเนี่ยลักษณะเหมือนกันอยู่อย่างคือ คลุมด้วยกระสอบป่านสองสามชั้นนะคะมัดเป็นท่อนๆคงเคยเห็นในข่าวนะคะ เขาก็เปลี่ยนคำให้การว่าเป็นศพขึ้นก็กลายเป็นว่า ไม่มีการแจ้งความ ไม่มีการฆาตกรรมที่สภ.จำปานะคะท่าอุเทน ก็เลยปิดสำนวนไปว่า ไม่มีศพขึ้น พยานที่เคยไปแจ้งความก็บอกว่าคิดว่าเป็นกระสอบขยะที่คนมักจะทิ้งทั่วไปก็เลยไม่คิดจะไปแจ้งความ แต่ช่วงนั้นก็ ป้าก็ไปตามสองรอบนะคะ ไปตามดูสถานที่ไปตามดูแต่ละท่าห่างกันก็เกือบห้าสิบกิโลเมตรค่ะ การที่จะบอกว่าศพหนึ่ง ไหลไปตามกระแสน้ำไปขึ้นอีกเป็นอีกศพหนึ่งนั่นน่ะมันยากนะคะตามที่ นักข่าวท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเขาให้ความเห็นว่า ช่วงนั้นมีกระแส อากาศเย็นนะก็จะตีเข้าฝั่งตลอด มันไม่น่าที่จะไหลไปได้สะดวกแล้วก็มีท่าทรายมีกระชังปลา ที่กีดขวางนะคะมันไม่ใช่แบบ ไหลลื่นเหมือนกระแสน้ำทั่วไป มันยากที่ว่าจะไหลไปถึงข้ามไป ห้าสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ ก็ไปตามเรื่องที่ไหนก็เงียบค่ะเพราะไม่เห็นศพ ทาง รอง ตำรวจแห่งชาตินะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาปฏิเสธช่วงที่ไปแจ้งความนะคะ
อือฮึ
ก็บอกว่าอัน อันนั้นไม่ใช่ศพของสุรชัย สุรชัยแซ่ด่านยังมีชีวิตอยู่ยังเคลื่อนไหวอยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะแต่ครอบครัวและเพื่อนสนิทมิตรสหายไม่เคยได้รับ การ ติดต่อเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเราก็สามารถพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์
อือฮึ
และได้รับข่าวสารของเขา
อืม
พร้อมกันสามคนเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้ว ทาง คนที่หลบลี้ภัยไปที่ฝั่งสปป.ลาวก็ได้ถ่ายรูปบ้านพักนะคะก็ มีรูปลงสื่อโซเชียลอยู่หลายรูปนะคะที่ข้าวของถูกค้นกระจาย มีทั้งเครื่องตรวจวัดความดันเครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาล ในเลือดแล้วก็ข้าวของ เสื้อผ้าเครื่องใช้กระจุยกระจายนะคะ มันมันน่าจะถูกบังคับ สูญหายค่ะออกไปจากพื้นที่ที่หลบภัยมากกว่า แล้วก็หายไปพร้อมกันติดต่อกันไม่ได้ทั้งสามคนตั้งแต่วันที่คืนวันที่สิบสองต่อวันที่สิบสามอะค่ะ ป้าก็ไปเรียกร้องทุกที่แล้วก็ยังเงียบหาย ก็คาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่นะคะ ก็ขอให้มีความจริงใจ มีความ กระตือรือร้นที่จะสืบสาวราวเรื่อง รื้อฟื้นคดีให้ความยุติธรรมกับญาติผู้ได้รับผลกระทบ ไม่ใช่แต่พวกเรานะคะที่เล่ามาก็ เป็นหลายร้อยหลายพันคนนะคะรวมทั้งที่พิการที่บาดเจ็บสูญหาย ไม่ได้รับการเยียวยาซึ่งแต่ละคนก็เป็นผู้ที่ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นกำลังหลักของครอบครัวเกือบทั้งนั้นนะคะ ซึ่งพวกเขาก็ได้รับผลกระทบเดือดร้อน อย่างคุณสุรชัยนี่ก็ ยังมีคดีที่คุณสุรชัยก็ได้เคยพูดว่าถูกใส่ใส่ร้ายป้ายสีว่าไป ขึ้นไปปราศัยที่ โรงแรมรอยัลคลิฟ ประมาณปีห้าสามนะคะที่มีการประชุมอาเซียน ที่พัทยา คุณสุรชัยไม่ได้ขึ้นไปบนโรงแรมปราศัยอย่างที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ แล้วก็ พอศาลเรียกตัวให้ไปขึ้นศาลหลังจากที่แกลี้ภัยพอแกมาไม่ได้ใช่ไหมศาลก็สั่ง ปรับนายประกันห้าแสนบาท ซึ่งนายประกันก็เดือดร้อนใช่ไหมคะ ส่วนคุณสุชัยช่วงนั้นยังไม่หายอ่ะต้นปี หกหนึ่ง
ค่ะ
ก็ให้ครอบครัวเนี่ยรับผิดชอบขอ ขอความเห็นใจจากศาลว่าจะปรับทีเดียว
อืม
สี่แสนห้า ตำแหน่งนะคะตำแหน่งผู้ให้ผู้ไปประกันแล้วก็เงินสดของญาติอีกห้าหมื่นอ่ะ
ค่ะ
อ่ามันเกินความ เกินกำลังก็เลยขอให้ศาลน่ะ ช่วยช่วยปรับให้น้อยหน่อยเพราะเดี๋ยวคุณสุชัยคาดว่า ถ้าการเมืองนิ่งได้รับการ อ่านิรโทษกรรมเพราะมันเป็นคดีการเมือง
ค่ะ
มันเป็นคดีเห็นต่างทางความคิดน่าจะมีการนิรโทษกรรมเหมือนครั้งก่อนๆก็คาดว่าจะกลับมา ฟ้องกลับเพราะมีหลักฐานอยู่ว่าตัวเองไม่ได้ขึ้นโดยตำรวจคุมฝูงชนที่คุมแกอยู่นู่นอยู่ ชายหาดไกลๆนู่นนะคะก็กะว่าจะมา จะมาแจ้งความกลับ เอ่อแล้วก็พอแกหายไปป้าน้อยก็ บอกกับ ทนายความ บอกกับศาลว่าขอขอ ยุติค่าปรับได้ไหม ขอลดการปรับได้ไหม แล้วก็ขอฟ้องร้องกลับแทนได้ไหม ก็ ไม่ได้สักที่ค่ะ อย่างศาลพัทยาก็บอกว่า ถ้าจะถ้าจะไม่ให้ปรับเนี่ย ต้องนำตัวนายสุชัยมาขึ้นศาลหรือว่าถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็หาหลักฐานมาว่าเขาเสียชีวิต ส่วน ที่จะฟ้องกลับก็เหมือนกันภรรยาแม้จะถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนสมรสก็คดีอย่างเนี้ยฟ้องไม่ได้หรอกจะฟ้องได้กรณีที่นายสุชัยถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายถึงจะ แจ้งความแทนได้ว่าไอ้ที่ถูกปรับไม่มาขึ้นศาลนะที่เราบอกว่าแจ้งความเท็จอ่ะ ก็ ก็ทำไม่ได้ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ ตอนนี้จะครบห้าปีแล้วนะคะธันวานี้ ก็มีกรณีเดียวก็คือ ญาติต้องไป ร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัว ให้นายสุชัยแซ่ด่านเป็นบุคคลสาบสูญ เพื่อที่จะได้ยุติการจ่ายค่าปรับ ที่ไม่มาขึ้นศาลนะคะค่าปรับนะคะไม่ใช่เงินประกันจ่ายแล้วจ่ายเลยไม่มีการได้คืนตอนนี้ก็จ่ายไปได้หกสิบหกเดือนเดือนละ
อืม เท่าไหร่แล้วคะ
สามพัน เงินสดอีก
อืม
ห้าหมื่น ครั้งแรกที่เราเอาไปปก
ค่ะ
ที่ว่าตำแหน่งในประกันยังได้แค่ สี่แสนห้าหมื่น ก็สรุปแล้วถึงตอนนี้ถึงสิ้นปีก็เสียค่าปรับไปแล้ว สองแสน กว่าบาท
อื
ค่ะจากห้าแสนที่ศาลสั่งสั่งปรับที่ไม่มาขึ้นศาล
ป้าน้อยต้องผ่อนเดือนละสามพัน
อันนั้นศาลเมตตาลดให้ต่ำสุดนะคะ
ค่ะ
เราก็ลำบากค่ะเราไม่มีรายได้ปกติเราก็ขายหนังสือขายหมวกขายเสื้อที่คุณสุชัยไปเป็นวิทยากรมั่ง
อืม อืม
ไปขึ้นเวทีปราศัย ช่วงที่ไม่มีการยึดอำนาจก็มีการเลือกตั้งแกก็จะเป็นผู้ชำนาญในด้านการการเมือง
ค่ะ
ด้านต่างๆแล้วแต่ว่าเพื่อนฝูง คนรู้จักที่เขาสมัครการเมืองท้องถิ่นการเมืองอะไรเนี่ยเขาก็วานไปเป็นวิทยากรให้ความรู้กับชาวบ้าน กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับ ผู้สมัครทีมนั้นๆให้เข้าใจใช่ไหมคะว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วการเมืองมันเป็นยังไงอะไรเนี่ยคือสามารถอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย แกจะ พูดจะแบบเข้าใจง่ายในภาษาชาวบ้านนะคะไอ้ที่เข้าใจยากๆคนก็จะชอบฟังเพราะแกจะพูดแล้วคนฟังแล้วสนุกไม่เครียด ไม่แบบน่าเครียดคนก็จะจะชอบฟัง
ค่ะ
ก็เลย ขายหนังสือขายเสื้อขายหมวกเป็นค่าเดินทางค่ะเพราะเราไม่ได้รับ ค่าจ้างนะคะแล้วแต่เจ้าภาพมีก็ช่วยค่าน้ำมันไม่มีก็แล้วไป ไปด้วยความสมัครใจ ชาวบ้านเดือดร้อนก็ไปด้วยความสมัครใจ เขาไม่ได้ขอก็ไปเองก็ได้อย่างเช่นพวก เรือนจำทุ่งสง ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรือนจำเขาก็ประท้วงใช่ไหมคะ คุณสุชัยก็อาสาไปเจรจาระหว่างนักโทษกับเจ้าหน้าที่รัฐ ก็ จบลงด้วยดีมีการปรับปรุงแก้ไขสวัสดิการในเรือนจำ
ค่ะ
หรือว่าที่นครเองก็มีการจับหมวกกันน็อกนะช่วงแรกช่วงนั้นนะคะ จำไม่ได้แล้วปีไหน ก็มีการไปล้อมโรงพักไปเผาไปทำลายตู้โทรศัพท์สาธารณะ คุณสุชัยก็ ก็มีประสบการณ์มาก่อนที่ว่า โดนโดนคดีเผาจวนมั่งอะไรมั่งนะแกก็พยายามไปช่วยลูกหลานบอกว่าอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นลุงเนี่ยขนาดอยู่ไกลจาก
อืม
จวนตั้งเจ็ดกิโลเมตรเขาก็ยังใส่คดีให้ลุง ไปเผาจวนนะคะ ลูกหลานยิ่งไปไปปาไปขว้างระเบิดขวดอย่างนั้นอ่ะมันโดนหนักยิ่งกว่าลุงนะอะไรเนี่ยคือไปให้เขาคิดแต่ทางการเขาเขาคิดว่าคุณสุชัยอ่ะเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่ อะไรนะเขาเรียกว่าชวนคนให้ไปประท้วงอ่ะที่จริงแก
ค่ะ
ชวนคนให้มาแสดงความคิดเห็นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อระบายความอัดอั้นว่า
ค่ะ
ตำรวจทำไม รับสินบนแบบ เกินเลยเนาะไปแอบจับในซอกในซอยแล้วคนที่ไปตลาดตอนเช้ามืดอะไรก็ถูกตำรวจจับแล้วเพื่อที่จะได้เงินไอ้ ส่วนแบ่งการการปรับอะตั้งหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะคะมันก็เกิดกรณีความอัดอั้นของประชาชน ในคุณสุชัยก็เป็นคนที่ประนีประนอมค่ะ ไม่ได้เป็นภาพที่ว่าหัวรุนแรงหัวก้าวร้าว เหมือนที่รัฐใส่ให้นะคะก็อยากจะขอความเป็นธรรม บางคนเขาก็เชื่อตั้งแต่สมัย แรกๆแล้ว
ค่ะ
ว่าสุชัยเป็นผู้ร้ายเผาจวนเป็นโจรปล้นรถไฟฆ่าเจ้าหน้าที่ นะคะก็ คือคนไม่เข้าใจก็จะฝังไว้อย่างนั้นเป็นสิบสิบปี
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ ก็พูดถึงเรื่องอาหารนะคะ
ค่ะ
คุณสุชัยเป็นคนนครศรีธรรมราชก็ชอบอาหารภาคใต้อยู่แล้วนะคะพวกแกงส้ม แกงเลียง พวกขนมจีนปักใต้พวกน้ำพริกแมงดา พวกแกงไตปลา แกงส้ม อันนี้ค่ะก็ มันมีกับข้าวหลายอย่างที่แกชอบใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับของบิลลี่บิลลี่ชอบแกงส้ม ก็เปลี่ยนเป็นแกงเลียง แกงเลียงนี้จะทำบ่อยเพราะว่ามันกับข้าวมันมักจะเผ็ดหน่อยนะคะก็ต้องมีของจืดๆเอาไว้ กินล้างล้างพิษ ความร้อนนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ มาทานแกงเลียงแกงส้มนะคะถึงแม้มันจะ ไม่ค่อยเหมือนกับที่แกเคยทำเนาะแกชอบทำถ้าแกว่างนะคะ ส่วนป้าน้อยก็จะกินผักค่ะเป็นหลัก ถึงกินไม่เหมือนกันแต่ว่าก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะก็เวลาเห็นกับข้าวที่แกชอบก็จะสะท้อนใจ ว่าเอออันนี้ก็คุณสุชัยชอบอันนั้นก็คุณสุชัยชอบนึกถึงแกแล้วก็รู้สึกหดหู่ ว่าเอ๊ะเขาแค่มีความเห็นต่างทางการเมืองทำไมถึง ต้องจองล้างจองผลาญเนาะต้องทำลายล้างเอาให้ตาย ก็เป็นความ ลำบากใจเป็นความเศร้าเป็นความยากลำบากทั้งเรื่องจิตใจเศรษฐกิจแล้วก็ยังมีหนี้สินที่เราเป็นหนี้ศาลทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำ นะคะถูกใส่ร้ายป้ายสีก็อยากจะขอความเห็นใจจากรัฐนะคะ ถ้าได้รัฐบาลใหม่แล้วขอให้จริงใจนะคะอย่าเพิกเฉย ไม่ใช่แต่กรณีของเรานะคะกรณีของทุกคนที่ ซ้ำเติมนะคะไม่ว่าเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นพิษภัยทางด้านสถานการณ์ไม่ว่าจะความอดอยาก แห้งแล้งนะคะที่จะตามมา แล้วก็รับความเป็นธรรม แล้วก็บางคนก็หนี้สินนะคะล้นพ้น ก็อยากจะให้ได้รับการเยียวยาเบื้องต้นนะคะ ก็จะอ้างกฎหมายตลอดว่าให้ไม่ได้ เพราะว่าไม่เข้าข่ายในมาตราสาม ว่านายสุรชัยนายสยามนายสารพัดล่ะค่ะที่ว่า ไม่มีหลักฐานแน่นอนว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ แสดงว่า คณะกรรมการเหล่านี้ก็ยึดกฎหมายเป็นหลักส่วนญาติก็มีความยากลำบากอยู่แล้วในการจะดำรงชีวิตและจะไปหาหลักฐานที่ไหนนะคะติดต่อเขาไม่ได้ และจะไปหาหลักฐานการเสียชีวิตเขามาจากไหนก็อยากจะให้มีการแก้กฎหมายให้มันเป็น ให้มันเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าน้อยคะคุณแม่ชลิสาคะกอดป้าน้อยแทนพวกเราทุกคนได้ไหมคะ เชื่อว่า พวกเราอยากจะให้กำลังใจป้าน้อยมากๆนะคะ ตลอดช่วงเวลาที่ฟังป้าน้อยยังเชื่อว่าหลายคนน่าจะ มีน้ำตานะคะแล้วก็แม้ทั้งเราฟังอยู่นะคะมันก็รู้สึกเจ็บแปลบไปในที่หัวใจค่ะป้าน้อยเพราะว่าความ ไม่ยุติธรรมมันไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ที่สูญหายเท่านั้นแต่ครอบครัวตลอดกว่าสิบปีที่ป้าน้อยต้อง ต่อสู้นะคะในการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับอาจารย์สุรชัยแม้กระทั่งในการสูญหายไปการศพที่หายไปมันก็ทำให้เป็นอุปสรรคหนึ่งต่อการที่จะต้อง แสวงหาความยุติธรรมแม้กระทั่ง เพื่อที่มายืนยันว่าเขาคือคนสูญหายนะในการที่จะต้องมาต่อสู้ค่าปรับ ที่แบกรับอยู่หลายๆอย่างมันสะท้อนถึงความยุติธรรมนะคะที่เกิดขึ้นกับทุกครอบครัวจริงๆต้องขอให้กำลังใจป้าน้อยนะคะมากๆเลยนะคะ